ค่ะปู่
ส่งตอนนี้เนาะ แม่ออกแดงเนาะ
สิส่งทางไลน์บ่เว้าบ่ปู่
ฮะ
บ่เว้าแม่นบ่ บ่เว้าแม่นบ่ ส่งทางไลน์เอาเนาะ
ก็เว้าก็ได้ แม่ออกเว้าก็ได้จักหน่อยเนาะ ให้เอฟซีถูกก็หลายมื้อเนาะ
ก็แม่น ส่งไลน์ก็ได้ J แดงก็
เอา
J แดงก็บ่ได้อัดคลิปเมื่อกี้ กราบนมัสการปู่ <laughs> ว่าแม่นกดกล้อง บ่ได้กด เฮ้ย กดลงกันไป
หาแม่ออกแดง ถูกใจแม่ออกแดง หาเข้าเลขล็อกแม่ออกแดง แม่ออกแดง
ค่ะ
ยังเอฟซียังให้เข้าเบิ่งหลายตัว
คันมันเข้ากันก็สิได้จัดซื้อ
แม่น
เพิ่ม เพิ่มค่ะ ปู่ งวดนี้หวยบ่แน่นอนเด้ J แดงเราเป็นคันๆ อยู่นคร
เข้าใจแล้วแม่ออกกัน เออ
ค่ะ
รู้จักอยู่ บ่แน่นอน เขาให้มาแบบนี้ เขาก็เอาแบบแน่นอนแบบนี้ล่ะแม่ออก
ค่ะ ค่ะ แม่นล่ะปู่
เขาให้มาแบบใด ออกมาแบบใด เขาเอาแบบนั้น ออกมาแค่สามตัวนี่แม่ออก แค่นั้นเด้
ดวงมีก็สิได้นะเนาะปู่
ตัวแม่น เที่ยวนี้แม่ออก ออกมาสามตัวของ
โตมันโตใดขึ้นก่อนปู่ โตขึ้นมาก่อนหรือขึ้นมานำกัน
ได้เด้อ
ค่ะ ส่งทางไลน์ก็ได้ค่ะปู่ ค่ะ J แดงจำปู่บ่ได้แล้ว เปลี่ยนชื่อเรื่อยเนาะ
จัก บ่ได้เปลี่ยนเด้แม่ออก แม่ออกจำภาพไว้ปู่บารมีโลด เพราะว่าไลน์มันตัดไป ไลน์มันเสีย เครื่องมันบ่ค่อยดี
อ๋อ อ๋อ จำภาพบ่ได้แล้ว ภาพแต่หน้าจอน้อยๆ เนาะ J แดงก็หาปู่ J แดงก็หาปู่อยู่ หาบ่เจอ
จำภาพ จำภาพมันล่ะ
เบอร์โทรใหม่ เบอร์โทรเก่าน่ะมันเสียบ่
แม่น
แม่น ถ้ามันเสีย ไลน์เก่าปู่ก็หาย
ภาพปฏิบัติธรรมนี่น่ะ
ค่ะ
ภาพปฏิบัติธรรมงานเขาปฏิบัติกรรมนี่น่ะ
เบอร์ไลน์เก่ามันเสียเนาะปู่เนาะ
ไลน์เก่ามันเสียนี่ ไลน์ภาพนี่นั่งอยู่
ไม่น่าล่ะ J แดงถึงหาปู่บ่เจอ หาบ่พ้อค่ะ เอฟซีก็ถามหาอยู่
เอาเลขแม่ออกแดง เลขล็อกเลข
ค่ะปู่ ค่ะ ค่ะ ค่ะปู่ ฟ้าวส่งมาโลดให้มันทันซื้อมื้อแลง เดี๋ยวนี้เขาแฮ่งอั้นหลายเนาะปู่เนาะ
เออ เอา เจริญพร เอา
สาธุค่ะ กราบนมัสการค่ะปู่
ผมก็ด้วยฟัง
ค่ะ อ่ะ ท่านผู้ชม เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตาม J แดงคุยกับปู่ไปยาวแต่เริ่มต้น นึกว่ากดแล้ว บ่ทันได้กดบ่ หรือจั่งใด โอ้ย เฒ่าแล้วเฒ่าเลยเนาะ งามไอ้คนบ่ทันเฒ่าเด้ แต่สมองมันเฒ่าแล้ว <laughs> สมองเฒ่าแล้ว คนบ่ทันเฒ่า แล้วก็รอปู่ส่งมาให้เนาะค่ะเนาะ เออ รอปู่ส่งมาให้ โอ้ย หวยไทย 1 กันยา สามตัวหมุนบนล่าง โอ้ สายวิ่ง โอ้ เลขที่ให้ซื้อติด โอ้ รวยๆ ปังๆ เอ้า โอ้ย ปู่ก็ได้ ก็สิได้ซื้อเพิ่มอีกแล้ว มันบ่ตรงกันนี่นะ เฮ็ดจั่งใดล่ะท่านผู้ชม คิดซอยเจ๊แดงแหน่ เจ๊แดงจดคราวเดียว เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เข้ากลุ่ม 399 บาท ทักไลน์ที่เบอร์ 09 ไป 065 ค่ะ 065 996 3858 จัดเก็บเบอร์ลงเครื่อง อย่าโทร แอดมินเฮาบ่รับสาย แอดมินคาลูกน้อย คลอดลูกใหม่ จัดเก็บเบอร์ลงเครื่องของท่านแล้วพิมพ์ว่าเจ๊แดง มันก็สิเด้งขึ้นไลน์ พอมันเด้งขึ้นแล้วก็ทักไปเลยค่ะ มันจะว่างเปล่านะคะ กดเข้าไปจะว่างเปล่า ทักไปว่าอยากเข้ากลุ่ม เขาก็รอ รอ รอ รอก่อนค่ะ จนกว่าเขาสิอ่าน บัดนี้เฮาก็ เขาทักมาแล้วก็เข้าไปตาม เขาก็สิให้เบอร์บัญชีมา แล้วก็ให้ข้อมูลมา เฮาก็โอนเงิน แล้วก็เอาสลิปส่งเข้าไปในไลน์เจ้า เขาก็สิให้วางลิงก์ไอ้ไลน์ลง ก็กดปุ๊บ กดลิงก์ปุ๊บ มันก็เห็นเจ๊แดงเลย เห็นหน้าอันนั้นเจ๊แดงเลย คำว่าเจ๊แดงยูทูบน่ะเนาะ มันก็จะเห็นเลยค่ะเนาะ แล้วก็ไม่ต้องทัก ไม่ต้องสวัสดี ไม่ต้องอะไร อยู่เงียบๆ ค่ะ เงียบๆ ไว้ เขาสิฮู้จักเฮา อยู่ในกลุ่มน่ะ เงียบๆ ไว้ อย่าแสดงตัวตน เข้าไปเบิ่ง จอบเบิ่งเขา อย่าไปส่งภาพดอกไม้ อย่าไปส่งภาพสวัสดี อย่าไปส่งภาพสติกเกอร์ มันบังตัวเลขคน คนสิด่า ด่ากันดีๆ ค่ะ ฮักกันแพงกันแหน่ อยู่กลุ่มเดียวกันน่ะ อย่าด่ากันหลาย ผิดนิดผิดหน่อยก็บอกกันเอา บอกไม่ฟัง ครั้งที่สองที่สาม เจ๊แดงเชิญออกจากกลุ่มเด้ ลบออกจากกลุ่มทันทีเลยเนาะ เอา เว้าหลาย ไปเบิ่งตัวเลขนำปู่เนาะค่ะเนาะ จะลอกให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ท่านผู้ชม มื้อนี้ สามตัวบนล่าง บนล่างค่ะ เนาะ 5 7 4 7 5 4 มันสิขึ้นมาจั่งซี้ค่ะ เจ้าหมุนเอาเด้อค่ะ สายวิ่ง วิ่งเด้อค่ะ วิ่ง วิ่ง 7 กับ 5 ค่ะ ล้านเปอร์เซ็นต์ โอ้ เพิ่นเขียนล้านเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ จุดจุดจุด ซื้อแล้วให้ติด 7 กับ 5 ไว้ สรุปรวยๆ ปังๆ วัดดวงปังๆ งวดก่อนเพิ่นให้ตัวใดมาค่ะท่านผู้ชม 384 บ่ หรือปู่ใดให้ 384 ปู่บารมีหรือปู่อิหยังเนาะ แม่นบ่ ปู่ไม่อยากดังบ่ หรือปู่บารมี เฮ้ย เจ๊แดงก็ลืมแล้วเด้อค่ะ บัดนี้เด้อ ลืมแล้วเด้อ ต้องถามท่านผู้ชมอีกคือเก่านั่นล่ะ สิจับออกมาได้ตัวใดค่ะบัดนี้ จับออกมาได้ 74 เจ๊แดงแน่แม่ 74 อาจารย์ดีแน่แม่ ถ้า 5 ก็ 57 นี่ละ เอ้า อย่ามาเถาะ 5 โอ้ เจ๊แดงนะ กินหูกินตาอยู่ 57 นี่ 574 นะซั่นน่ะ สวยนะเนาะค่ะ ข้างบนออก 5 ข้างล่างออก 74 มันเป็นได้ทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ เพราะว่าเลขเพิ่นเป็นนั่งเอา เพิ่นใส่แบบห่อผ้าแหม เขียนตัวเลขแล้วใส่ห่อผ้าห่อไว้ เจ๊แดงเคยเห็นเด้ ห่อไว้ เอาผ้าคลุมไว้ สวด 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 บัดนี้ไปเปิดผ้าออก มันสิอยู่นอกผ้าค่ะท่านผู้ชม มันสิอยู่นอกผ้าเลยนะ เจ๊แดงเคยเห็นมาแล้ว เห็นกับตามาแล้ว เขาเจ้าบ่ได้ไปจับไปต้องอิหยังมันเด้ค่ะ เอิ้นอีหลีเด้ มีคาถา เจ๊แดงเคยเห็นมาแล้ว เคยไปสัมผัสด้วยตนเองแล้ว ไปขอ เขาเจ้าถูกมาหลายงวดนะ ถูกมาทุกงวด แต่งวดเจ๊แดงไปนั่นบ่ถูก <laughs> งวดนั้นเพิ่นได้ตัวใดหือ ลายเก่าเพิ่นก็หายแล้ว เลยบ่ได้ค้นหา ผู้ใดให้ 384 มานั่นค่ะท่านผู้ชมฮะ ปู่บารมีนี่บ่หือ หวยไทย งวดวันที่ 1 กันยา นะคะ 574 754 754 เจ๊แดงบ่มักติ มันคืออยู่ในอันของคุณแม่กัลยาอยู่บัดนี้ มีบ่ บ่มี 54 บ่มีเนาะ บ่มี 54 มี 54 อยู่หวยไผเนาะ อยู่หวยล็อก หวยล็อกซั่นแหล้วมีอยู่ค่ะ หวยล็อกผู้ใดมี 54 นะ มี 4 ไหม ไอ้สายคุณ เซียนหนองคาย เซียนหนองคายเพิ่นมา เอามานำกันนี่ค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอา แม่นหยังล่ะคะนี่ นี่ โค้งสุดท้ายเซียนหนองคาย นี่ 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 เพิ่นให้มาเนี่ย 57 ตรงกันอยู่ค่ะ เจ๊แดงว่า 75 นี่เพิ่น นี่ 5 กับ 7 เจ๊แดงละบ่มักเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ให้มาหลายคนอยู่เด้ เจ๊แดงสิบ่มีดวงวาสนาบ่ เซียนหนองคายโค้งสุดท้ายนะ 95 ก็สรุปไปแล้วว่าค่ะท่านผู้ชม อันนี้เลขกันนั้น <laughs> เลขซองละ 100 ซองละ 100 ไหมคะ อุ๊ย สิงหาตัดแล้ว อ๋อ นี่เลขล็อกที่ตัดแล้วงวดที่แล้วค่ะ งวดล็อกตัดแล้วงวดที่แล้วยัง 38 34 ยังเข้ากันอยู่ มาอยู่เด้ อันนี้ 94 งวดตะปูน งวดที่ถูก ไอ้หวยอันไม่มีที่มาก็เข้า 94 17 ก็เข้า 94 เด้ เอ้ย 17 ก็เข้าหวยไม่มีที่มาอยู่เด้ค่ะ เซียนไชยามีบ่ 54 อุ้ย มี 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 เซียนไชยามี 54 เซียนไชยามี 54 นะคะ ใครมี 54 บ้าง ไม่มีเลยค่ะ บ่มี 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 บ่มีค่ะ เดี๋ยวจะเบิ่งผู้ใดมี 54 เซียนไหนมี 54 นี่ค่ะ หวยปู่บารมีเด้อค่ะเด้อ หวยปู่บารมี ล็อกบ้านโคกมี 54 เด้อค่ะเด้อ ล็อกบ้านโคกมี 54 นี่ค่ะ ล็อกบ้านโคกมี 54 ค่ะ ล็อกบ้านโคกมี 54 ล็อกได้อีกมี 54 เจ๊แดงหาให้ คุณพ่อจิตมี 54 ค่ะ มี 54 อยู่ คุณพ่อจิตมี 54 นะคะ 74 นี่หลาย บ่อยากเว้าดอก 74 น่ะหลาย 74 น่ะหลาย 74 หลายเจ้าเลย ถ้าออก 74 นี่นะ หลายเจ้าเลยค่ะ 54 54 หวยปู่ไม่อยากดังก็มี 61 บ่มีหวยสั่ง หวยสั่งก็บ่มี 54 ค่ะ เนาะ หวย 54 หา 54 ยากค่ะ มีแต่ 74 เอาไปเลยค่ะ 74 74 ตัวเดียว 57 เขาเจ้าก็ดังมาเด้ค่ะ ดังมาเด้ เลขพ่อหมอ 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 เอาให้เบิ่งนี่ เลขพ่อหมอเขาเจ้าถูกทุกงวดค่ะ มี 74 คือกันน่ะ 74 75 79 นะคะ เอา รวยๆ ถูกหวยไปด้วยกันกับหวยปู่บารมี ใกล้สิออกแล้วค่ะ เปรียบเทียบกันเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เจ้าใดหน้ามาหน้าบ่มา 74 สวย ฟัน 74 ไปเลยงวดนี้ 7 เพิ่นว่าดับ 7 โอ้ย เซียนไชยาดับ 7 ดับก็ซ่างเพิ่น ดับบ่อยู่ดอก ใครจะดับอยู่ก็ดับไป 74 72 จงมา จงมา 12 จงมา จงมา นะคะ รวยๆ ถูกหวยไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ